ระบือลือลั่นสนั่นเมืองสิชล เกมชนคนอันสุดระทึกใจ วันจันทร์ที่ 30 ธันวาคม 2567 ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ชม มวยมันมันศึกรวมพลคนตลาดแม่กิมซ่อง บวกบังหลีเฟอร์นิเจอร์ณสนามมวยชั่วคราว ตลาดแม่กิมซ่องอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชประกาศความมัน ด้วยมวยเกรดเอโปรโมทรายการโดยบังหลีเฟอร์นิเจอร์ รัตยาเฟอร์นิเจอร์ ประกบคู่มวยมันโดยเซียนด้วงร่อนพิบูลบังหลีเฟอร์นิเจอร์ และโทมัสสอชัยเจริญ 30 ธันวาคม ชม มวยมันมันนัดประจันบาน ณสนามมวยชั่วคราว ตลาดแม่กิมซ่องอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดรายการชมนักชกรุ่นเล็กเพชรดาด้าบังวุดแบตเตอรี่ เจอสร้อยทองช่อชนะชัย ใส่กันมัน เพชรขุนศึกเสียนด้วงร่อนพิบูลเปิดเกมใส่พันตี โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์เพชรชะเอมชะเอมบางซอย เจอเพชรธันวาศักดิ์พินโย เพชรสมุทรเจจูนทุเรียนเคียนเลี่ยมเพชรเสียนด้วงร่อนพิบูล ชมผาทองสิทธิผู้พันติงเปิดเกมใส่เพชรเดวิดสอชัยเจริญเพชรพงันพียูผ้าใบสวยอันตรายเดินใส่ทับทิมทองเดียวสะเดาแก้มแดงแทงเขาใจเพชรกระบี่สอชัยเจริญเดินใส่เพชรนำชัยพียูผ้าใบชมเสกสรรเล็กสอเสกสรรดวนเดือดเพชรนาทวีสอชัยเจริญพร้อมเหินเดิมพัน ดูขาอ่อนอันตรายเพชรมาดิสาต้อนาเคียนนักชกหน้าหวานจากนครศรีตีเพชรเพรวพราวลานนาวอเตอร์ไซค์มวยหญิงอีกคู่ดูกันมันทัพทิมสยามเดียวสะเดาเดินใส่เพชรซีต้าต้อนาเคียนแก้มแดงแทงเขาเจ็บจากนครศรีอาตีจอนพระตามล่าสบายราชประชานุเคราะห์42เพชรกิติเกียกาเซมดวนเดือดเพชรจีจ้าช่อชัยยศชม เสือร้ายนายกเพชรซีต้านายกเอท่าศาลาดวนเดือดอิริควานสิทธิอิสระฮาดีจำปาบอนดวนเดือดเท่าทารกสอเสกสรรดูเพชรนครบังหลีเฟอร์นิเจอร์เจอก้าวหน้าจอนพรัตน์ อย่าลืมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ณสนามมวยชั่วคราวตลาดแม่กิมซ่องอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชระทึกสุดขั้วรัวกลองเชิดให้มันระเบิดโลกทลายดูคู่ค้ำของรายการเกียรติอนันต์สจิพิทักษ์ดวลเดือดสามมิตรจำปาบอนรองคู่เอกเดิมพันกันแน่นแควนต้องมาเชียร์ทองดีสิทธิ์ลมใต้เปิดอาวุธมวยไทยเดินใส่ดาวทองเซียนบูท่าสลาคู่เอกมันระเบิดเปิดเกมโหดทุกนาทีตีต่อตีตายเป็นตายศิวนาถนายกเอท่าศาลาตามล่าขจรศักดิ์ศรีโอปอ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนายกเอท่าศาลาพันตำรวจโทธีรพลพุ่มชัยช้างนครศรีคุณปกรณ์สุภัทรประทีพรศักดิ์ศักดิ์พิญโยเซียนบูท่าศาลาผู้ใหญ่รงนพสินบุญยวันเซียนด้วงร่อนพิบูลคุณสมศักดิ์คำแหงบางหลีเฟอร์นิเจอร์คุณจรุนศักดิ์บริรักษ์คุณแควปลานินห้างทองธิรดาน้ำดื่มจันทิธาราปราโมทผ้าม่านเล็กนครศรีศักดิ์ทักษิณเดอะเบคคันซี่ผู้ใหญ่บอนราชสีเมืองคอนอย่าลืม30 ธันวาคมนี้สนุกแน่นอน
ฝ่าฟันชีวิตมาครึ่ง ถึงฝันนั้นยังไกลห่าง ออกเดินไปตามบนเส้นทางไม่ท้อ ไม่เคยไม่คิดขอเฝ้ารองอนงอในโชคชะตา มุ่งตรงให้ถึงวันข้างหน้าสักวัน